เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดรับสมัครข้าราชการ หก อัตราด้วยกันนะครับโดยเขาจะรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ แปดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกสาม ตำแหน่งที่เปิดรับตำแหน่งนักวิชาการสิ่งแวดล้อมปฏิบัติการอัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทจำนวน หก อัตราคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง หนึ่ง มีคุณวุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชาวิทยาการสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติสาขาวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพสาขาวิชาเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมสาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพสาขาวิชาเกษตรศาสตร์สาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์สาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์และสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์และสอบผ่านภาคกในระดับปริญญาตรีขึ้นไปนะครับการรับสมัครเนี่ยผู้ประสงค์จะสมัครสอบสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ แปดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกสาม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ ที่เว็บไซต์ โอ เอ็น อี พี ดอท จ็อบ ดอท ไทย ดอท คอม สแลช นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับท่านสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ